โอ้หวัดดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นโชว์ทุกคนให้ ให้ทุกคนได้ดูกันเลย ว้าว ตัวนี้คือ ลิงชิมแปนซี ว้าว Orange chimpanzee ชัว White dinosaur ทุกคนไปต่อกันเลย ตัวต่อไป Purple Dinosaur นี่ ไปเลย โอ้โห มันเดินสวนทางกันไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ Purple Dinosaur White Dinosaur ทุกคนดู มันย่องย่องย่องค่อยๆไปเลย ส่วนนี้ Two Heads Dinosaur แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์สองสีในตัวเดียวด้วยทุกคน เนี่ย โอ้โห ข้างหนึ่งเป็นสีส้ม ข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองนี่ ว้าว อย่างแจ่มว้าวเลยทุกคน อ้าว โอ้นี่ไง โอ้ยเดินช้าสุดๆไปเลย โอ้โห สีสวยชิบเป่งเลยทุกคน โอ้ไดโนเสาร์ของเราล้มไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหเอาเดินต่อไปตามเพื่อนไปเลย เอา นี่ตามพี่ลิงซิมแปนซีไปเลยนะครับ อ้าว ทุกคนตัวนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมันไม่เดินเนี่ย เอา เอา let's go ไปถึงหรือเปล่า ไปถึงพี่ซิมแปนซีหรือเปล่า ดูพี่ซิมแปนซีเขาไปถึงนู่นแล้วนะ ว้าว โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย.